นี่ คือ โจ๊กนะฮะ ขาวแบบนี้เลย เดี๋ยวสั่งไปเป็นหมูสับไข่เยี่ยวม้านะ นี่ คือแบบโจ๊กเขาอะจะมีความแบบ เนียน เนียนไปเลย เหมือนข้าวต้มที่เนียนมากๆครับ เนียนชนิดแบบเนียนละเอียดเลยอะ รสชาติไม่ค่อยเหมือนโจ๊กบ้านเราเท่าไหร่นะฮะ มันจะ มันจะมีความแบบคล้ายๆแป้งเปียก แต่ว่าไม่ไม่ไม่รสชาติไม่ได้แย่นะ รสชาติดีนะครับ แล้วก็เค็มเบาๆอยู่แล้วนะฮะ อันนี้ยังไม่ได้ปรุงนะ ที่สำคัญคือโคตรร้อน หมูสับเขาไม่ได้มาเป็นก้อนเหมือนเรานะ เขามาเป็นแท่งๆเส้นๆนะฮะ แล้วก็กินไปกินมาเริ่มเค็มฮะ ยังไงใครจะปรุงอะไรก็เบามือนิดนึงนะฮะ เพราะพอนี่ขนาดยังไม่ได้ปรุงเลย ยังรู้สึกเลยว่าเริ่มเค็มเค็มแบบเกลือๆ ราคาอยู่ที่ สามสิบเอ็ด ดอลนะ ย้ำอีกครั้งนะฮะว่ามันเค็มนะ คือกินคำแรกๆคุณจะรู้สึกว่ามันเค็มเบาๆ แต่คุณซดไปเรื่อยๆมันเค็มนะครับ ดังนั้นเนี่ยย้ำเลยคุณอย่าไปใส่ซีอิ๊วน้ำปรุงน้ำปลาปรุงเข้าไปเยอะๆนะฮะ ไตวายนะเตือนแล้ว